สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแก๊งของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแก๊งของเราด้วยนะครับ intro ขึ้น
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
อ่าก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านตั้งแต่วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ WAYUZTM หรือ ดับเบิลยู แซด ที เอ็ม วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เอ่ออะไรไลตี้อะไรไม่รู้ครับไลอะไรไม่รู้แหม่เสียงจิ้งจกอีกแล้ว เกมลิวาไลลิวาลิชมันครับก็พอมันตัว
Rivals
S ลงท้ายนะครับผมแล้วก็ตัว L อันที่สี่นะครับเอ่อไปปรับนั่นกันดีกว่า ปรับเสียงเสียงมันดังคือเอ้าก็เสียงอย่างนั้นแม่เกมนี้ก็ไม่มีเพลง ไม่เหลือ เออโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดเพลงแล้วครับ ตอนนี้ คลิปนี้จะเป็นยังไงก็รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแก๊งของเราด้วยนะครับ แล้วก็เลส มามาตอนนี้เราก็ได้เล่นตอนนี้แล้วนะผมก็คือ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับผมที่ผมเลือกก็คือ หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ อ่า ก็สู้กันแค่ตัวต่อตัวนะครับผม ก็ก็สามารถใช้ทุกอาวุธได้เลย ก็ผมก็ชนะมาแล้วสี่ตานะครับผม แต่ก็ไม่เท่ากับคนนะครับชนะมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตาอู้ ไม่ไม่ได้หลับแล้วมั้งเนี่ย เอ้า การต่อสู้ถูกยกเลิก ผู้ ผู้แข่งผู้ต่อสู้กับของคุณ ถูกตัดการเชื่อมต่อเรียบร้อยผมก็ต้องเล่นใหม่อ่า มาตอนนี้ครับเราก็มีคู่แข่งแล้วนะครับ คู่แข่งที่พร้อมสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามและสองและหนึ่งและศูนย์นะครับ เลือก พื้นที่เป็นสนามรบนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามเลเวลแปดสิบแปดนะครับผม ผมเลเวลยี่สิบสี่นะครับผมก็ สูสีกันมากเลย <laughs> ไรเฟิล มีด แล้วก็ปืนแช่แข็งครับผม สต็อกของผมครับถ้าผมสู้ไม่ค่อยได้ก็คือผมจะใช้ปืนไรเฟิลเลยนะเป็นสิ่งที่ผมถนัดสุด แล้วทำไมตัวเขาไม่เห็นเนี่ย อืม เล่นในมือถือเหมือนกันด้วย เอ้าเนี่ยอุตส่าห์ยืนรอเนี่ยเออ เขารู้เขามาก่อน เขาใช้ปืนผมใช้ปืนตาม อุ้ยแหลก ทำไมตอนสู้ตอนแรกมันไม่แหลก รู้ทันไง โคตรแหลกเลย อืม ทำไมผมยิงเลยเลยผมไม่กด มันบั๊ก ฮะ วัดยิงทันได้ไงเนี่ย เก่งเกินไปยิงทันนี่แหละ โคตรแหลกเลยตอนที่ผมอัดผมไม่แหลกเท่านี้นะ ตอนที่ผมไม่อัด นี่โคตรแหลกเลย เว้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ชาย เฮ้ย ถือ sniper แบบนี้เลยโอ้โหยิงโคตรแม่นเลย เฮ้ยซ้ำศพเว้ย อ้าวซ้ำศพอ้าว บ้าเลย ไอสัตว์นี้ เอออะไรเนี่ยเฮ้ย เอออะไรเนี่ย มึงทำมึงทำทำศพทำไมเว้ย มึงบ้าเลย อืมอืมซ้ำศพกูไว้กูจำได้ มึงซ้ำศพกูได้กูจำได้นะ ไปหานี่ เอาไปไหนนั่นนะ จะโดนปืนแช่แข็งนะ เห็นเห็นตะเกียเอ้าลิงเลย ไม่ตาย What the คือผมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ของผมนะจริงๆ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เอาผมหลังนี้ What ผมหลังนี้ผมได้ What the ฮะ หลังไม่ชนะคนเลเวลร้อยกว่าพอเปิดปุ๊บผมแพ้คนเลเวลร้อยเอาเอาเอาตายแล้วตายแล้ว เอออย่ามาแย่งปืนคน อืมมามามา เอาสองใช้ต้องใช้ปืนเลย มันก็มีว่ะ เฮ้ย โอ้แพ้ โก้แง่ดิคนเลเวลตั้งยี่สิบสี่ไปสู้กับแปดสิบแปดอยากจะรู้อ่ะเออแต่ผมก็ชนะหนึ่งร้อยนะแต่ แต่นี่อืมนี่ผมยังไม่ได้เอาจริงนะ <laughs> ขี้โม้จัดเลย อ่าได้เวลาแล้ว teleporting กำลัง teleport รอสักครู่ teleport มาแล้วครับมาตอนนี้เราก็มาเจอคู่แข่งหนึ่งร้อยยี่สิบเลยอู้ตายแน่ตายแน่ๆไม่ใช่เขาตายผมมาตายแน่ๆสู้ไม่ไหวแน่เลย ดูทรง วัด โคตรแรกเลย ฮะ เอ่อ วัดตับเฮ้อ๋อ ได้ไงอะ พุ่งมาแบบความเร็วแสง แหมรีพัน ว้าย เอาซ้ำศพอีกแกอะไรมึงเป็นอะไรกับการซ้ำศพเลยมึงบ้าเนี่ย ซ้ำศพกูอีกเหี้ย โอ้ยกูเกลียดโล หัวด้วยหัวด้วย น่ะมันไม่มันแต่ละคนมันถ้ามันแพ้มันจะใช้ อาร์ พี จี ไหมก็เนี่ย ดูดิ ดูแล้วซ้ำศพกูอีก มึงบ้าเลยมึงเหนื่อย ดูมันใช้ อาร์ พี จี ผมใช้ปืนกล เออ ซ้ำศพหาพ่อเหรอ มึงมาอวดของกูหรือเปล่าเนี่ย มึงเอา ซี โฟ มาแปะทำไมเนี่ย มึงเอาทีมระเบิดมา กูเห็นไหมก็ระเบิดไม่ อาร์ พี จี ก็เนี่ย กากจังว่ามึง มันพิมพ์เลย ฟารี่คิวอะไรมึงใช้มีดเลย อันนี้มีดมึงเหรอมีดมีดมึงเป็นบ้องข้าวหลามเลยเนี่ย อันนี้มีดเหรอ เนี่ยดูผมไปไทยให้ดู ผมไปไทยไม่ได้อีก อันนี้แต่ผมจะพิมพ์ให้ดู อันนี้ผมแปลให้ เพียงมีดเพียงมีดเพียงเล่มเดียวอะไร มีดบ้านแปลมึงเป็นสีสีดำเป็นบ้องข้าวหลามใช่เหรอ มีดเลยเนี่ย อันนี้มีดบ้านมึงช่วยเนี่ย เป็นบ้องเลยเนี่ย แม่นึกว่าจะเอาไปดูดดู What ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ของเสพติดไม่ได้ ปากใช้บ่อย มีมี แต่ตามจริงผมก็ไม่ใช้มีดหรอกไม่ใช้ทำอะไรวะ มีดมีทำมีดมีไว้ทำอะไรถ้าคุณแหลกคุณก็ไม่สามารถใช้มีดได้อยู่ดี ไม่อยู่ไหน อุ้ยวิวอันนี้มี sniper แล้วเหรอ คุณอย่าดูถูกของคลาสสิกนะ ของคลาสสิกมันก็มีหัวใจ โอ้ดูได้ ไม่โดนอีก อุ้ยลูกกระสุน ลูกกระสุน เรียบร้อย อันนี้ผมไม่ซ้ำศพใครเลยนะถ้าคุณไม่ซ้ำศพผมก่อนผมก็ไม่ซ้ำศพกลับ ซ้ำศพกูทำไมไม่รู้สองคนที่ผ่าน ผมเล่นผมเล่นมา จบ ไม่เหมือนสองไม่เหมือนสองตัวนั้น ซ้ำศพกูทำอ่ะ เออเก่งเก่งแล้วมาอวดเออโธ่ คันเลย เอาละครับก็ขอก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมและแก๊งของเพื่อนผมก็ ขอตัวลาไว้เท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย